สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพาเจ้าสุดหล่อคันสีเทาคันนี้เลยค่ะมาโชว์ตัว แต่ก่อนอื่นนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของบุ้งก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะที่เอามาโชว์ค่ะ เป็นตัว Next Gen Ranger ตัว Wildtrak นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ แล้วก็มาด้วยสีเทาแบบนี้เลย สวยงามแบบนี้นะคะอ้าวแล้วก็แจ้งก่อนตัวนี้ ราคาปรับขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาของเขานะคะ เลยเป็น 1,314,000 บาท แล้วก็เรามาดูออปชั่นต่างๆกันค่ะว่ามีอะไรบ้างและบุ้งตกแต่งอะไรบ้างนะคะอ่ะตัวนี้เลยนะคะที่เห็นเด่นชัดเลยก็จะเป็นตัวฟอนต์กระจังหน้า FORD แบบนี้นะคะ ที่บุ้งใส่ให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีขาวนั่นเองค่ะนะคะอ่ะดูสวยงาม ทางด้านบนนะคะ จะมีไฟสีด้านบนนะคะ ถึง 3 จุดกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ เรามีกล้อง 360 องศาให้คุณลูกค้าแล้วนั่นเองค่ะนะคะเป็นไง สวยงามใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้คุณลูกค้าด้วยเห็นไหม เวลากล้องทำงานนะคะ เซ็นเซอร์ก็จะทำงานด้วยนะคะ มีอะไรแบบใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเสียงเตือนให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็มาต่อด้วยไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED แบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีไฟ C cam วิ่งสว่างในตอนกลางวันนะคะ ข้อดีของไฟ Matrix นะคะ ก็คือมันจะหาลำแสงให้คุณลูกค้านั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไฟไม่แยงตารถคันที่สวนมาแน่นอนค่ะนะคะ เราใส่เพิ่มเติมนะคะก็คือเราใส่ตัวครอบไฟหน้าแบบนี้นะคะ ให้มันเข้าชุดกันให้แบบว่าไฟดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกอะค่ะ ไฟตัดหมอกของเราก็เป็นแบบ LED แล้วนั่นเองค่ะ มาต่อด้านข้างได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะมีซุ้มล้อมาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ แบบนี้เราจะใส่ซุ้มล้อเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ตัวนี้ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนั่นเองค่ะ เห็นไหมให้มันรับกันกับตัวยางนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เราทำการเปลี่ยนยางเป็นขอบ 18 นะคะ เป็นยางแฮนด์คุกให้คุณลูกค้านั่นเองค่ะแม็กก็จะแบบสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไงเอาไว้ลุยเอาไว้ออฟโรดอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ค่ะ ให้แรงม้าถึง 210 แรงม้านะคะ 500 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ด้านข้างบ่งบอกถึงสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ ตัวกระจกนะคะนี่ไฟเลี้ยวเราขึ้นไปไว้ที่กระจกมองข้างแล้วนะคะ เป็น LED แล้วก็เราจะมีกล้อง 360 องศาให้คุณลูกค้าค่ะ อยู่ใต้กระจกนั่นเองค่ะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างที่พื้นนะคะ เห็นไหมอ่ะตัวนี้แล้วก็ให้ดูข้างในอีกนิดนึงตรงกระจกอะค่ะนะคะ เราจะมีตัวเตือนเห็นไหมเตือนมุมอับให้คุณลูกค้านั่นเองค่ะ มันจะมีไฟแสงๆเวลาที่รถแบบ มาใกล้ๆที่เราในมุมที่เรามองไม่เห็นนะคะ มันจะมีแสงเตือนให้คุณลูกค้านั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะด้านบนนะคะ เราใส่คิ้วกันสาดเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เอาไว้เปิดระบายลมอะไรอย่างนี้ค่ะนะคะ ด้านบนค่ะอีกนิดนึงเรา ใส่ตัวราวหลังคาตัวนี้นะคะ ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานนั่นเองค่ะ เอกลักษณ์อีกอย่างนึงคะของตัว Wildtrak ก็คือตัว sport bar นั่นเองค่ะ จะเป็น sport bar แบบใหม่นั่นเองค่ะนะคะ ก็จะมีรูเว้าๆนะคะ แต่ว่าคงสีไว้นะคะ ก็คือเป็นสีกาไฟเช่นเดิมนั่นเองค่ะ ตัวนี้ได้ดิสเบรกถึง 4 ล้อกันเลยทีเดียวเห็นไหม คุ้มค่าแน่นอนค่ะนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีที่เหยียบขึ้นด้านท้ายรถแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตัว ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายของเราจะเป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เราใส่เพิ่มเติมคือ ครอบไฟท้ายนะคะ ให้มันเข้าชุดกันกับทางด้านหน้านั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะสัญลักษณ์ 4x4 เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีตัวกล้อง นะคะ ก็จะมีกล้องหลังให้นะคะฝังอยู่ใต้โลโก้แบบนี้นะคะ ตัวกล้องนะคะทำงานคู่กันกับตัวเซ็นเซอร์ด้านท้าย เรามีเซ็นเซอร์ด้านท้ายคุณลูกค้า 4 จุดนะคะ จะมีทั้งเสียงเตือนนะคะ เราก็ ขึ้นแสดงอยู่ที่ตัวหน้าจอนั่นเองค่ะนะคะ บุ้งพาต่อด้านหลังอีกนิดนึงค่ะ ด้านหลังนะคะ ของตัว Wildtrak ค่ะ เราจะมีช่องชาร์จไฟให้คุณลูกค้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว กระบะท้ายค่ะค่อนข้างจะกว้างนิดนึง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะฝาท้ายอันนี้บุ้งถ่ายคลิปอยู่ด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวบุ้งจะปิดฝาท้ายให้ดูด้วยมือเดียวนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะฝาท้ายของเรานะคะ ก็คือจะแบบว่ามีแบบผ่อนแรงให้ด้วยเห็นไหมคะ เป็นไงโห โดดเด่นนะคะแล้วก็ออปชั่นค่อนข้างจะดีเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นยังไงบ้างคุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ฟอร์ดนะคะ รุ่นไหนก็แล้วแต่ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างมาได้เลยนะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้บุ้งลาไปก่อนกับเจ้าคันเทาคันนี้เลยค่ะ แล้วมาชมกันนะคะ ว่าคลิปหน้าบุ้งจะพาคันไหนมาโชว์ตัวอีก วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ